เจอพิษโควิดเข้าไป ธุรกิจรถแห่ซบเซา งานถูกยก ทำให้สองคู่รัก คุณจักรพันธ์โมราและคุณทิติมาใบบัว เจ้าของรถแห่ดนตรีสด จังหวัดชัยนาท ปิ๊งไอเดียจับรถแห่ที่ถูกเลิกจ้างให้กลายเป็นร้านกาแฟสดริมทาง ตกแต่งร้านให้ดูมีสไตล์ เพิ่มไฟประดับให้สะดุดตาของลูกค้าในส่วนของสูตรการชงกาแฟนั้น คุณทิติมาบอกว่าได้เรียนรู้จากกลุ่มต่างๆ ไปลงเรียนการชงกาแฟและเครื่องดื่มเพิ่ม ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ ลองผิดลองถูกพัฒนาฝีมือด้วยตนเอง จนได้สูตรเมนูที่อร่อย ลูกค้าให้ความสนใจ ขายดีจนทำแทบไม่ทัน วันแรกตั้งเป้าไม่เยอะ ตั้งใจแค่ว่าลูกค้าได้รู้จัก แต่ยอดขายกลับดีเกินคาด ตกวันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แก้วจนปัจจุบันยอดขายพุ่งกระฉูดไปถึงวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แก้วเลยทีเดียว
ช่วงโควิดอะพี่ก็คือไม่มีงานแห่
ไม่มีงานแห่
ก็คือเหมือนจัดงานไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอารถแห่
ก็เลยคิดไอเดียใช่ก็เลยว่า
มาทำร้านกาแฟเลย
ใช่
แล้วลูกค้าตอบรับดีไหม
มันน่าจะ ดีค่ะ
ลูกค้าชอบ
มันน่าจะใช่มันน่าจะดึงดูดคนได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เพราะเห็นมีมีเปิดไฟแสงสีด้วย
ก็คือเหมือนดึงดูดลูกค้าพี่ให้แบบว่าเห็นแล้วดูสะดุดตา
<laughs> ครับ อ่าลูกค้า
ไปอะไร
ลูกค้าก็ชอบใช่ไหม
ใช่
ส่วนเมนูที่ร้านรถแห่กาแฟสดมีด้วยกันทั้ง สามสิบ เมนู ทั้งกาแฟ ชา น้ำโซดา เริ่มต้นแก้วละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท หากคุณผู้ชมท่านใดอยากลิ้มลองกาแฟสดรถแห่ ร้านพี่เขาจอดให้บริการอยู่ สามแยกไฟแดงวังกระชาย อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงเย็นเลยล่ะค่ะ